ใครเทพ FC 24 ที่สุดในสตู The Snack ยิงผมเข้าผมให้เลยลูกละพัน แต่ต้องยิงตามลูกยิงเหล่านี้ถึงจะได้ตังค์เท่านั้น
อ่า มีโจทย์
ไม่อยากเจอว่ะ
อ่า
เออนี่พูดเองด้วยนะใครทำเป็นทุกท่าป่ะ
โด
นี่นี่นี่เกือบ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 
ฮะ หาอะไรไอ้ยี่อยากเจอว่ะอยากเจอว่ะไม่อยากเจอว่ะถ้าในเกมคุณยิงผมไม่ได้จบนะแต่ละคนจะมีเวลาเพียงแค่
หนึ่งแมตช์
ตามเกมนั้นหนึ่งแมตช์เออ
หายก่อน
ใครใครจะเป็นคนแรกไล่มาเลยเพราะอันนี้มึงเป็นทุกลูกใช่ไหม
ลูกลูก
เก็บไว้ที่หลัง
เก็บไว้ที่หลังเดี๋ยวเก็บไว้ที่หลังไอ้ตัวเนี้ย
นี่เอาไอ้ฮาร์ดก่อนไอ้ฮาร์ดก่อน
ไม่เอาไม่เอา
มา
ไอ้ฮาร์ดไม่เป็นเลยไอ้ฮาร์ดกระจอกสุด
โชบาทอะพี่โชบาท
เออ
อยากเจอสักเกม
เอ้ย มาคู่แรก
เออ
ตอนยูสิบสิบหกดีกว่ามึง
เออมีลีกยูสิบหกป่ะวะ
ผมเล่นลูกมั่ว
มั่วไม่ได้ตังค์ครับ
ฮะมึงต้องดูทีมด้วยนะว่าใครทำอะไรได้บ้างอ่ะลูกบอล
อ่า
นี่
เลี้ยว
ลิเวอร์พูล
เฮ้ยอันนี้เมสซี่มายัง มาแล้วใช่ไหมโอเคมึงเจอกูแน่มึงเจอเมสซี่แน่มึงเจออินเตอร์ไมอามี่กูแน่
ว้าว
หาสู้ๆเว้ย
ปรับตัวปรับตัวเต็มที่มีเวลาปรับตัวให้เฮ้ยส่วนเลสเมสซี่มาดิโอ้โห
พร้อมนะ
พร้อมครับพร้อมครับ
ฮาร์ดฮาร์ดไป
มึงอะไรพร้อมไหม
ฮาร์ด
พร้อม
จำไว้ลูกไหนลูกหนึ่งพอฮาร์ดได้พันหนึ่งเลย
ว่าไงพี่ เฮ้ยดูดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ไปเฮ้ยไปแล้ว
บอลได้อยู่บอลได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟาวโอ้
อะไรจาน เฮ้ยโอ้โหจังหวะบอลน่ะ
โอ้ตัวเล็ก ไปเหลืองเลยตัวเล็กโอ้
โอ้ยเรามันซัดมาใหม่อ่ะใหม่อ่ะ
นี่เสียห้าร้อยเอา
พี่เคยเล่นบอลเปล่าจังหวะบอลโอ้โหมันจังหวะ
ว่าบอลหนูหนึ่งต่อหนึ่งแล้ว
ใบเหลืองเลยอะใบเหลืองโชว์
ดีนะตัวเล็ก
เรียบร้อย
ปัน
ไม่ลุ้นเลยอ่ะ
เฮ้ย
ถามจะเอาลูกไหนกะจะทำลูกไหนเอออยากรู้
ยิงไกลผมอยากยิงไกล
เฮ้ยจานถ่วงเวลา
อ่ะ
ไปแล้วฮะไปแล้ว
ฮาร์ดไปสวยฮาร์ดไอ้ไอ้ไอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูว่าไม่ได้ยิงไกลนะ
ไกลอยู่เนี้ย
ตรงนี้ก็ยิงได้นะ
ไป
โอ้ย
ยิงไม่ได้
อะไร เล่น่ะ เล่น่ะ
มันไม่เข้าไง เออก็ได้
เออเอาท่าดีไว้ก่อนไงพี่
ไปแล้ว อ้าวโหใบเหลืองด้วย
ยิงไกล
โอ้โห น้องเหนือไปไหนเนี่ย
เหมือนตัวจริงเลย
โอ้ยจบครึ่งแรกแล้วอ่ะ
อ้า
อ่า
ว
อ่าอ่า
อ่ะแต่ได้ลุ้นอยู่ได้หลายท่าอยู่เมื่อกี้
อ่าอ่าอ่า
เหรอ
ยังไม่เข้า
เหรอ
ท่าดีทีเหลืองเลย
มันเจอมันเจออินเตอร์นะมันอ่อนมาก
ยี่ลูกถึงหน้ากูก็สองลูกฮาร์ดนี่แก นี่ฮาร์ด
แจ็คโก้ไปแล้ว
ไปเอ้ย
โอ้
โอ้จบเลยฮาร์ดโอ้
แม่ ให้พ่อมึงเหรอ
เฮ้ย
ชิปชิปชิป
เอา
ยิงไปไหน
จอยไปเลย
พี่จะทำลูกอะไรฮะบอลเล่เหรอตบไป ตบไปมุมแล้วมุมกลับมาแล้วบอลเล่ครับ
มันจะมีลูกไหนที่เป็นไฮไลท์ได้บ้างไหมเนี่ย
เฮ้ยเล่นมึงหลบได้ไงวะเฮ้ย
อ่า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 โดนนะ
เฮ้ย เฮ้ย
โดนนะ
ยิง
Goes for goal. Goal. Nicely done, and the goalkeeper has it.
เฮ้ยทำได้ไงวะ
นิดเดียว
มันบอกว่ากูจะกินข้าวให้ได้ ไอ้ยูกินยอยเข้าแม่ง
โอ้
พันหนึ่งเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มึงเกือบสั่งพิซซ่าได้เลยนะมึง
โอ้ยจับจังเลยอ่ะ
Fairly routine for the keeper.
เฮ้ยสมาธิ
He'll happily collect that.
สมาธิเฮ้ยทุกคน
โอ้ดูเวลาอาจารย์
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ชนสาวแทบหลุดแต่วิญญาณ
โอเค
And the referee's whistle brings.
เฮ้ย
กูได้ลุ้นอยู่นะ
โอ้ถ้าแหมถ้าเมสซี่กูไม่ปั่นไปทางนั้นนะบอกเลย มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูดูก่อนมีใครบ้างวะ
เฮ้ยขยับสิโอ้ย
เฮียจะเล่นทีมอะไรครับเฮียเฮียเฮียอย่าไปยอมแบบเอาทีมนู้นมาเล่นเฮียเล่นทีมถนัดเลยนะ
โอโลแวง ทีมอะไรพี่โอโลแวง
อาร์เซนอลวะ
โอเอสลูเวน
เล่นหลักห้าเลย
แท็กติกกู
อ่า
ถ้าเกมลุกนี่วิงแบ็กมันจะดันขึ้นไปเป็นปีกมันกลายเป็นสาม สาม สี่ แปด ทับหกหมู่สี่
มันเล็กที่แล้ว
เฮ้ยสุพนัทแบงค์เอาหน่อยเว้ยแบงค์
Hello and a warm welcome on what is a glorious night for football. Perfect playing conditions. My name is Derek Ray. You'd have to say with good reason. How do you see the match going, Stuart?
แกยังไม่ได้แตะบอลเลยนะ
เอาดีเฮีย
So I'm anticipating a really good game.
ยิงก่อนเลยมาดิมาดิ
พี่บอกพี่เล่นเกมรับ
สุพนัทสุพนัท
นี่สุพนัทเหมือน
ยิงแม่งเลย ยิงไกลเลย
Towards goal.
แบงค์มาดิแบงค์
Well, it could have been a better effort.
เนี่ย
Declan Rice.
เนี่ย
เย้
Having a shoot. And that cleared away properly.
ไม่ได้อะไรเลยนะเมื่อกี้
เอ้าก็นอกกรอบไง
โอ้ยัง speed ไม่ได้เลยไม่เป็นไรไม่ เป็นไรเรา
It looked on for them, but not to be.
บอล โอ้โหคนดูดูก็รู้แล้วว่าทรงบอลเป็นไงบ้างทรงกลมแน่นอน
อ่า
เฮ้ย
ถ้าเป็นทรงเลีย เรียกว่าลักบี้ เฮ้ยเอายิงเลยเฮียตรงนี้ยิง
Just a
เฮียอย่าเก่งดิเฮียอย่าเก่งดิเฮีย
That is that for the first half here.
เฮียเอาหน่อยดิ
อืม
เฮียพวกนี้คุณเยอะคุณร้อน
เฮียเฮีย
Second half gets underway.
เออ ไม่พลิ้วเลย
โอ้โห ลูกนี้
On to Martins.
นี่ไง
โอ้โหหมุนหลัง
Disappointingly, not even close.
เสียง ดัง
มาแล้วแล้วลีก
Yeah, it was really broken up his ball, guided into the corner,
ตัวจริงว่ะ
จริงจริง
เสียงเสียงดังอย่างเดียวเลย
Something happened.
เอาโปรเลี้ยงเลยเฮียถ้างั้นอ่ะ
It's a weighted
ไหนๆไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
เนี่ยยิงเท้าไปถนัด
I'll tell you what, he didn't miss by an awful lot.
เท้าไปถนัดเท้าไปถนัดโอ้โหเป็นอย่าง
เฮียเราอย่าเล่นเอาสนุกดีเราเล่นเอาโจทย์อ่ะ
เอาตังค์เอาตังค์
เอาตังค์อ่ะ
Three minutes of stoppage time coming up.
นี่ไปเลยเฮียไปเลยเลี้ยงเดียวไปเลยไปเฮียหนึ่งพันเลย
Foul, but no whistle. Instead, advantage with Arsenal.
อ้าว
And there's the referee's whistle. Still all square.
อย่าลงอารมณ์อย่าลง คุณอย่าลงดิ
น่าเกลียดน่าเกลียด
น่าเกลียดอะไรอ่ะ
มาน้องเทลน้องเทลเทลอยากทำลูกไหนคิดว่าจะได้ทำลูกไหน
ปั่นโค้งปั่นโค้ง
นะ
ปั่นโค้ง
ถ้ามันทำได้สิบลูกมันก็ตายเลย
โอ้โหกูน่าจะเอาโกขึ้นตั้งแต่แรก แล้วก็ขี้โกงไง
โกงอะไรอ่ะโกงอะไรอ่ะเออโอ้โหมันโกง
ทางแล้วสไลด์โอ้โห
เสียงใครมันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
ก็อยู่ร้านเกมมันก็เป็นงี้ไงพี่
Smith on the gantry, and every reason to
เอาว่าพี่อินจะเสียตังค์มันทุกคนครับฝากเมนนะว่าพี่อินจะเสียตังค์ให้น้องเทลไหม
เสียเสียเสียดูจากไอเทลแล้ว
เฮ้ย
ยังเลย
ขอโทษ
อย่าลืม challenge นะ
เฮ้ยยิงฮะฮะฮิฮ่าฮ่า
This is the home side's team today.
เขาบอกว่าพอได้อยู่
โอ้ไม่เห็นพอได้เลย
Five at the back.
เอาเยี่ยมแล้ว
They're going to be hoping that at least one of the midfielders join in. Width will definitely come from those wing backs
ยิงไกลวะ
ใช่ยิงไกล
มึงเล่นทุกวันใช่ไหม
อ่าแต่ตอนนี้ตอนนี้พี่
Well, a bit of a clumsy
เฮ้ยกรรมการลีกซาอุไม่ได้ว่ะ
เฮ้ย
ฝรั่งเปิดดิเปิดเผยมง
ง่วงนอนเลยใช่ไหม
ง่วงเหรอ
เฮ้ยยิง
ปันปันเฮ้ย
Deadlock broken. And just how
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
อันนี้เราขอดู playback นะขอดู playback หน่อยว่า
ขอดูพวกมันปั่นด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
Well, if we watch
ไม่ใช่แบบนี้
it's a nice finish, isn't it? He keeps
มันแค่ล็อกหลบ
เออไม่ใช่แบบนี้
curls it round the goalkeeper. Far too much about
กูจะแกล้งขนาดขนาดข้างไหนขวาโอ้
มันต้องแบบโค้งเดี๋ยวพี่ทำให้ดู
ทุกอย่างอ่ะ
โอ้ยโดนแล้ว
That's going to be it for the first forty-five minutes.
โดนกู finesse ด้วยแต่ไม่ยอม
ไม่ใช่ครับเพื่อนๆรู้
เมื่อกี้มึงกด finesse ป่ะ
ไม่ใช่แต่มันไม่ใช่ไง อ่ะมึงว่าอ่ะเคลียร์เรื่องนี้ก่อนเมื่อกี้ใช่อ่ะเมื่อกี้ใช่ไหมมึงเคลียร์ก่อน
พี่ต้องการให้มันโค้งแบบวินโยเลยไหม
อ่ะมันคือคูตินโญ่
ก็ภาพภาพยังไม่ชัด
เออไม่ใช่อันนี้เคลียร์นะ
Well, the crowd are certainly trying to motivate the team, push them forward to get the equaliser.
มาเลยไปแล้ว
Oh, it was a pretty good effort.
ไม่ค่อยลุ้นเลยนะเพราะเขาไม่ได้ตังค์เลย ไอ้ฝั่งนู้นวิ่งมาเฮ้ยอะไรหัวเราะเลยอะไรนะ ไม่มีใครเชียร์
ไม่มีใครกินเงินจีโน่ได้เลยสามพันได้สามคนแล้วนะเนี่ย
Brozovic.
เฮ้ย มึงคิดว่ากูมัวหรือเปล่า
มึงอยากได้ทำไงวะ
เรียบร้อย เรียบร้อยเวลาจ้า
เยี่ยตึงเวลา
มีถ่วงเวลาด้วยนะมันหนีได้ด้วยเหรอ
เอ้า
จานเขา
That's it, full time, and it's Barcelona who take the win.
สามคนไม่มีใครกินเงินเขาได้เลยทุกคนเพื่อน
Sue,
เฮ้ยไม่เป็นไรนะเดี๋ยวนะ
ผมชนะพอ
มา
อ่าคนต่อไปนิ้วไก่ครับลูกไหนครับ
ผมใส่มั่วก่อนเลยได้ลูกไหน
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูว่า
ค่อยมาดูอีกทีว่าได้ลูกไหน
ลูกไหนถนัดสุด
อ่าฟิตเนส
อ่า
ปั่น
ฟิตแปลว่าอะไร
ไม่รู้
อันนั้นฟิตเนส
มึงเจอคิงพาวเวอร์กูมึงเจอ
วันนี้เพิ่งไปมาเลยนะ
อ่าแน่นอน
เฮ้ยโอ้โห real madrid กับ
อะไรนะ
real madrid
real madrid
real madrid
โอ้เป็นของจริง คือจุกไปนี่แฮมเนี่ยนั่งสังเบามาอยู่ที่เมือง real madrid
เอามาแต่หมอนกับผ้าห่ม
อ่าตอนนี้
เหลือแต่หมอนผ้าห่มหายไปแล้วขโมย
Positions. Harry Winks plays alongside Wilfred Ndidi in the engine room, and so many different ways to configure an attack.
Oh, he's in behind them here,
ไม่ได้ไม่ได้
That will do nicely.
มาไวจัดมาไวจัด
มาไวด้วย
ไปแล้ว
Switch play quicker and be more positive in one v one situations.
เอาไปก่อนดิ
And he's done it! Parity again. A magnificent game unfolding.
ฮัลโหล ช่วยมาคุมพฤติกรรมอีสันดานนี่หน่อยหลายรอบแล้ว
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยรอสนาม
Just look at this again. So hard
เขาได้ตังค์
ไม่ได้
ดีดีมันศึกแห่งศักดิ์ศรี
เล่นกูยาว
นิ้วไหนพี่
เฮ้ยอะไรวะ
And so we've reached the halfway mark here in the East.
เฮ้ยทำได้หมดเลย
So the two teams have switched around, and the second half is underway.
เจ้าของช็อป
เจ้าของเมนไง
เฮ้ย
มาแล้ว
And the keeper stretching to deny him.
บอลเล่นิ้วบอลเล่นิ้ว
ตัวนี้มาแล้ว
Corner kick delivery from Toni.
หมุยไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
Oh, he's missed, but by a minuscule margin.
Well, he couldn't have made better contact than that. His technique is brilliant.
ไม่ไม่ใช่บอลเล่พี่
ไม่มันยิงเท้าไม่ถนัดด้วยแล้วมันยิงเท้าไม่ถนัดเมื่อกี้
อ่าเขาไม่ถนัด
เกือบแล้วแค่วางบอล
หลูกละพันนี้ไม่ได้สักคนเลย
วันนี้ยิงมาโอ้ย
ไอ้นิวเฮ้ยนิวเลยนะเร็วกว่าเร็วกว่าเร็วยังไงอ่ะไม่ได้หลายทางเลยเนี่ย
ยิง
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ยิงเข้า
มันไม่มีอะไร
ถ้าเข้ายังไงก็ได้เยอะพันหนึ่งกับโอกาสมาอยู่ข้างหน้าแล้วนิวทำพลาดไปได้ยังไงเนี่ยแหมน่าเสียดายจริงๆนะครับ
มึงมึงมึงเนี่ย
เฮ้ย
มีเร็วกว่า
โอ้ยเร็วชิบหายเลย
ถามไม่ได้
เฮ้ยปั่นก้อยปั่นก้อยนะ
โอ้โห
เฮ้ยนิว นิวอย่างเงียบดิเฮ้ยโอ้ตอนแรกนิวยังมีพลังอยู่เลย
โอ้ย เกิดขึ้นไวมากเลยพี่
And that is the whistle for the end of the ninety. Nothing at all to separate these two.
คาดหวังคาดหวัง
เฮ้ยกลับไปกลับไปซ้อมใหม่
ไปซ้อมใหม่นะไปซ้อมใหม่ไปซ้อมใหม่โอ้โห เกือบแล้ว ทีมอะไรปอนอยากให้พี่ใช้ทีมอะไร
วูบวูบอะไรอ่ะ ทีมอะไรนะวูบ
วูบวับวับเหรอ
มีอะไรวูบวูบ
แฮมตัน
วูบแฮมตัน
วูบวูบแฮมเหรอ
วูบแฮมตัน
มันมีอะไรอีกวูบวูบอะไรอีกอะไร
วูบเบิร์กวูบเบิร์ก
มีอะไรวูบอีกไม่ใช่วูบ
ผมเอาอะไรดี
สเปนนี่ผมอยากเห็นสเปน
มันทีมมันเก่งเกินไปผมอยากแบบใช้ทีมรองเฮ้ยอันนี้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 ดีกว่า การหน้า
เฮ้ย
เผื่อเจอโจอี้เฮ้ยจูใส่เบอร์สิบเลยเหรอ
Well, just the sort of weather the fans were
อ้าวแล้วเคนใส่เบอร์อะไร
evening, it's absolutely ideal.
แล้วเคนใส่เบอร์อะไร
I'm your match commentator, Derek Ray.
ทีมชาติ
เอาแล้วดูนี่อ่ะ
Alongside me, the former Arsenal West Ham and Coventry midfield player Stuart Robson.
ปีมาหน่อยเฟม
Wing backs break forward. The midfield can get close to the front there, and the front two can link up with each other.
หนี ยิง ยิงเลยยิงเลย
They should
ใกล้ไปแล้วใกล้ไปแล้วไม่ได้นะ
อะไรอะไรอ่ะ
ขวาเมื่อกี้ขวา
Oh, good save.
ยิงไปเลยยิงไปก่อน
เล่มาเด้
Someone get on the end of this.
เฮ้ยจะขึ้นไหม
Dealing with the danger. Closed down straight away.
ยิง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 เลย
Alexander Arnold.
พี่ก็ยิงจังเลยเฮีย ยิงอะไรวะ
ยิงยิงเลย
ไม่หลอกด้วย
ยิงไม่ได้เฮ้ยใช่ไปแล้ว
ใช่แม่ย้อย
ว่าปั่นนะ
Doing well to win it back. What can they do from here?
ยิง
โอ้ยัง
เอาก็ถามไอ้ไอ้ยิงได้เอาไปสองพันเลยยิงให้เข้าอ่ะ
หมื่นอ่ะเอาเป็นหมื่นก็ได้มันไม่ถึง
And there it is, the half-time whistle.
มึงเล่นอะไรของมึง
เฮ้ยทุกคนลุ้นอะไร
ยังไม่มีใคร
แต่แต่เอาแต่พี่ นี่เริ่มมีแต่คนเก่งๆนะท่าเขาเยอะนะแต่ละคนนะ
มันท่าเยอะนี่ยอม
Underway then.
โอ้ย
สวยพิมไปพิม
Determined defending.
ไปไหนเนี่ย
ไปข้างหน้าไงเตะบอลไม่ไม่ไปหลังกันหรอก
Bellingham.
นี่ไง นี่ไงเอาแล้ว เออยิง
ยิง สองสาย
Well, leaning back a bit, couldn't keep the shot down.
โอ้ยพี่เบิร์ด
ไอ้เหนือทุ่มเลยเหนือทุ่มเลย
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดดูเท้าอย่างเดียวเลย โอ้โห
ปี
หลุด อ่ะ
Chances on.
ชิปชิป เอ้
A goal!
ยาก อะไร
Just when we wondered if this might
ครับ
เขาเราก็แบบมองเห็นช่องนิดนึงแล้วก็ไปตรงนั้น
finish nil-nil. There it is.
นิว
ยิง ง่าย
They're in front.
ขี้คุยว่ะ
โอ้ยแอคพี่แอคเลยโอ้ย
ๆยิงง่ายๆ
ไม่แต่เขาเก่งจริงไงเขาเลยแอคได้อะ
อ่าโอเคเออ
ประเด็นคือเขาเสียเดี๋ยวกูก็ต้องเสียด้วยไง
Back underway.
ไม่จริงเขาเก่งแท็กติกแต่ท่าเขาไม่
นี่ไงเนี่ยพี่พี่แบบฉลาดอย่างเงี้ย นะ
เออลูกลูก
นี่ไงมาเล่
There was impending danger, but good defending.
เฮ้ยขับแทบหลุด
โอ้จบ
The referee blows for.
เลย ห้าห้าคนยังไม่มีใครได้สักพันหนึ่งเลยเหรอ
มึง
นี่แต่สนุกนะแต่สนุกแต่สนุกเลยแบบมันได้ลุ้นได้ลุ้นมากแล้วก็ได้รู้ว่าไอ้ที่บอกเก่งๆกันนะก็ไม่เท่าไหร่
ประเทศชาติเลยนะ หมูเฮา
เออใช่
ทีมลายเหม
โอ้
อ๋อ man u
เนี่ยไอเข็ม
อ๋อทีมเก่งอ่ะ man u เหรอทีมเก่ง
ทีมโปรดเขาพี่
อ้าว โทษ เออเออ
พี่ต้องเอาแบบทีมเท่ากัน
เอา
เนมาเนมาอยู่ไหนเนมา
เซลติกเซลติกเซลติก
ฮะเซลติกเหรอเฮ้ยเลยว่าคูเส้นดีกว่า
เออใช่ใช่ใช่
อ่าเฮ้ยมาแผนนี้ดี มาแผนนี้ดีอยู่แล้วโอเค
นี่เข็มเก่งสุดแล้วตอนนี้
เย้
Now it's
อันนี้คือที่หนึ่งที่หนึ่งจากน้องๆในทีวีนะเนี่ย
พูดไม่ออกอ่ะ
โนหนึ่งโนหนึ่ง
โนหนึ่ง
โนหนึ่งในสตูเลยนะ
Very warm welcome from Leverkusen's Bayerina. I'm Guy Mowbray, and I'm joined by...
เล่นเล่นตามเกม
มาแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยปัดไฟด้วย
โอ้ยเอาซ้ายด้วย
Oh, excellent work from the keeper to deny a...
โอ้
ไอ้หมาเขายิงได้นะเนี่ยไอ้
Andre Onana is in goal.
แง่ ตัดตัดนะ
Diogo Dalot
เฮ้ย
บัตร
เรียบร้อย
in the fullback position.
ยิงแรงยังวะ
And it...
ยิง เออ
It's the shot!
อุ้ย
Very, very close. Too hard to get the bend that was needed to score.
โอ้น่าทำเสียว
โอ้นานา
ไป
โอ้โห สวยสวยโด
ใช่
ตามอุทานนี่คำอุทาน
โอ้ยมาแล้ว
ยิงไกลด้วย
โอ้ยสปีดจัด
มึงไม่ของแท้
ได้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  แฟนบอลโกง
ยังไม่หมดเวลา
โกงว่ะ
ยังไม่หมดเวลาด้วย
ยิงแรงจริงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนรู้สึกยังไงที่เสียตังค์เมื่อกี้ฮะ
เฮ้ยผมอยู่ในเกม เกมไม่จบเกมไม่จบ
วิ่งวิ่งวิ่งวนโจ
เวอร์ไปรัชฟอร์ด
นี่ไงเขาเริ่ม
That's going to be all for the first half here in Leverkusen.
ไม่หมดเวลา ขอโทษก่อนขอโทษ
To be fair, I think the whole team has struggled. It's going to take a spark though if they're going to turn this around.
ทำไงยีนทำไง
Be the one to provide it.
ยิ้มดอกไง
Deliver into the box.
หลุดแล้วไงโดนช็อตเลย
Will lose it now.
วิ่ง
ยิงยิง
เซฟจริง
Haven't tested the goalkeeper enough.
นี่ไงมา แล้ว
I'm sure if this continues, they're going to see changes to get themselves back into the game.
ไปแล้ว
That equaliser.
ถึงเวลาก่อน
ไม่ถ่วงเวลาด้วย
เฮ้ย
ไอ้เคมมึงเสียบเขาเหมือน
โล
โดนไอดอลลีกเลยกิ้งเลย
ไม่ยิง
Something to happen from this in the right position to cut out the
คิดว่าต้องมีสักสามสี่พัน
here. Options available.
กระดกเลยนะหยุดแล้วโอ้โห
เขาเล็งมาแล้วเขาเล็งมาแล้ว
พลาดแล้วหมดโอกาส
ไอ้เข็มมันรู้ด้วยว่าแรชฟอร์ดมันยิงแรงจัดมันรู้
Push them forward to get the equaliser.
หมดเวลา
Disappointing result whichever way you slice it.
ถ้าแบบคือถ้าแรชฟอร์ดไม่ได้แบบโอเวอร์เกินจริงอ่ะเขาก็จะไม่ได้หรอกแต่ว่าอันนี้ก็ให้เขาก็ด้วยความสามารถ
ใช่
โอ้ย
โอนแล้วโอนโอนเลยตอนนี้ป่ะ
โอนเลยโอนเลย
โอนเลยนะมันไม่ไม่ไม่ได้
เอาเอา
เฮ้ยร้อยเดียวโอ้ยโกงร้อยเดียวไม่เอา
เดี๋ยว
อ่าเข้ายางเข้ายาง
เฮ้ย
ไหน
เฮ้ยเจอกันอีกทีพรุ่งนี้
เล่นบ่อย
ๆเล่นบ่อยๆตอนนี้กูกลับบ้านไม่ส่งแล้วนี้เจอกู
ถ้าถ้าพร้อมอีกทักมาบอกเฮ้ยพี่พร้อมแล้วผมฝึกลูกยิงแบบนี้มาแล้วนะอะไรเงี้ย
ให้ลูคัสเล่นด้วยได้ไหม
เล่นเก่งหรือเปล่า
โอ้ย
ถ้ามันแบบยิงไม่เข้าไม่เตะโต๊ะแตกเลยเหรอ
เดี๋ยวไปฟ้องลูคัส
เย้ทุกคนจบ